Xin chào สวัสดีจ้า วันนี้เรามาที่ครัวเมืองเว้ สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า สาขาใหม่แกะกล่องเป็นอาหารเวียดนามแท้ๆ ต้นตำรับสูตรคุณย่า ที่อพยพมาจากเวียดนามเมื่อ 95 ปีก่อน อาหารละลานตามาก ร้านนี้ได้รับรางวัลมากมาย และพนักงานก็บริการดีสุดๆ น้ำจิ้มมีตลอดไม่ให้ขาด ราคาดีงามจับต้องได้ไม่เก็บ service charge รับชมความม่วนจอยได้เลย
จะบอกว่าเขาพันมาให้แล้วอะ มันกินง่ายมาก ที่นี่ก็มีเซตผัก แต่ว่าเติมไม่อั้น เลิศมาก อันนี้คือถ้วยสวรรค์ค่ะทุกคน มันเป็นเหมือนหมูหยอง มีหมูข้างในแล้วก็มีแคบหมู มันหวานๆ กินง่ายมากทุกคน อันนี้ถ้วยสวรรค์ กินง่ายมาก อร่อย
นอกจากนี้เครื่องดื่มยังมีกาแฟเวียดนามแท้ๆ ด้วยนะที่หาที่ไหนไม่ได้ อันนี้คือกาแฟสูตร original แล้วก็มีกาแฟไข่เมืองเว้ค่ะ อันนี้คือนัว อันนี้ the best จริงๆ อร่อยมาก
อร่อยมาก
มันมีไข่ในนี้จริงๆ เหรอ
มันเป็นผงไข่
นอกจากนี้ยังมีอาหารอีสานรสแซ่บ บอกเลยว่านัวของจริง แล้วน้ำจิ้มแครอทคือทีเด็ด กินกับอะไรก็อร่อย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลอง ตอนนี้เขามีทั้งหมด 7 สาขา ไปเลยสาขาใกล้บ้าน รับรองว่าจะติดใจ เพราะว่าฉันชอบมากจริงๆ ไหนใครเคยไปกินมาแล้วบ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ เรื่องเล่าต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามเลย